สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอินทุอร วิชาธร อายุ 28 ปีค่ะ มีความประทับใจในทุกหัวข้อในการเรียน เพราะทุกหัวข้อในการเรียนครั้งนี้ หลวงพ่อมีการสอนที่เข้าใจง่าย ทำให้การเรียนสมาธิดูน่าสนใจในทุกๆหัวข้อ อีกทั้งยังปรับใช้การสอนให้เข้ากับยุคสมัย โดยมีหลักสูตรเรียนออนไลน์ให้เราสะดวกเรียนได้ในทุกๆที่และคนทุกชาติทุกระดับอายุสามารถเรียนได้ค่ะ ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่ถ่ายทอดความรู้ให้กับนักศึกษาได้มาเรียนและปฏิบัติ ขอกราบขอบคุณคุณครูพี่เลี้ยงที่น่ารักทุกท่านที่คอยช่วยแนะนำเรื่องต่างๆและตามงานให้ ครูใจดีมากๆเลยค่ะ ดิฉันขอแนะนำการเรียนครั้งนี้ให้กับทุกท่านที่สนใจ อยากเรียนบางท่านคิดว่ายาก แต่ถ้าได้ลองเรียนท่านจะได้รับประโยชน์และรู้สึกมีความสุขแบบดิฉันค่ะ ดิฉันจะเอาความรู้จากการเรียนในครั้งนี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เอามาส่งต่อให้คนในครอบครัว เพื่อน พี่น้อง เพื่อเป็นการเผยแพร่ส่งต่อกันไป ให้การเรียนสมาธิได้รับการพัฒนาและสืบเนื่องกันไปให้คนทั่วโลกได้รู้จักค่ะ ขอขอบคุณค่ะ